นางพญาเสือโคร่ง ต้นนางพญาเสือโคร่ง เป็นไม้ของเมืองไทยนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ต้นซากุระเมืองไทย จะพบมากบริเวณเทือกเขาสูงในประเทศไทย ก็จะมีแหล่งขึ้นชื่อคือภูลมโลจังหวัดเลย ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย ดอยเวียงแหง ดอยอ่างขาง ขุนช่างเคียน ขุนแม่ยะ จังหวัดเชียงใหม่ ขุนสถาน ดอยภูคา ดอยมณีพฤกษ์ จังหวัดน่าน และก็ที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งก็คือภูลมโล ใกล้ๆกับภูทับเบิก ต้นนางพญาเสือโคร่งจะออกดอกประมาณเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ บางต้นก็จะมีสีแดงชมพูสดใส บางต้นก็จะอาจจะมีดอกสีแดงๆ หรือบางต้นก็จะมีดอกสีขาว แต่ละต้นก็จะมีสีดอกที่แตกต่างกัน ถ้าออกใหม่ๆสีก็จะเข้มสดใส ถ้าออกนานๆก็จะออกชมพูขาวๆ ต้นนางพญาเสือโคร่งก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่อยากจะให้หามาปลูกนะครับ สำหรับท่านที่มีพื้นที่ที่อากาศเย็นๆ เป็นภูๆ เป็นเนินๆ สามารถปลูกและออกดอกได้ ลองหามาปลูกกันนะครับ